ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666 ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 กันยายน <coughs> นะครับเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะครับ ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนของคุณยังคงอยู่ในเรือนวินาศแต่เดี๋ยวก็จะขยับถอยหลังไปอยู่ในเรือนลาภะแล้ว ก็คือดาวพฤหัสนะครับ ส่วนดาวอีก3ดวงนั้นยังคงเล็งลัคนาคุณอยู่ ประกอบไปด้วยดาวพุธเกษตราธิบดีแล้วก็มหาอุด ดาวอังคารมหาจักรแล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับ ส่วนดาวศุกร์นั้นไปอยู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะ ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมีน มีโอกาสจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินในช่วงประมาณปลายสัปดาห์อาจจะเป็นช่วงวันเสาร์ก็ได้ ฉะนั้นถ้าเกิดจะติดต่ออะไรสำคัญสำคัญในสัปดาห์หน้านี้วันธรรมดาไม่ค่อย work ครับ เป็นไปได้ดึงไปให้อยู่ในวันเสาร์ผมว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าไปในทิศทางที่เราเองพึงพอใจนั้นจะสูงกว่าจะดีกว่านะครับ วันจันทร์เป็นวันที่อารมณ์หงุดหงิดยิ่ง มีคนมายั่วโทสะ มีคนมาทำให้เรามีความรู้สึกอารมณ์เสีย วันจันทร์เป็นวันที่ควรหลีกเลี่ยงในการที่เจรจาอะไรสำคัญสำคัญ เหตุผลเพราะว่าพูดอะไรไปมันก็ไม่เข้าเป้า นะครับ เราคิดคำพูดไปแทบตาย สุดท้ายพอไปพูดไปเจรจาแล้วเขากลับไม่ได้ให้ความสนใจเลย ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการขายหรือว่าต้องเสนอสินค้าหรือว่าต้อง present อะไรสักอย่างหนึ่งให้เว้นวันจันทร์ไปเลยนะครับ พอเข้ามาถึงวันอังคารวันพุธก็ขยับดีขึ้น happy ขึ้น วันพฤหัสก็เป็นวันที่ดีพฤหัสถือเป็นวันที่ดีมากในสัปดาห์หน้าของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ <coughs> แล้วก็จะมาไม่ค่อยโอเคอีกวันหนึ่งคือวันศุกร์จะมีปัญหาจุกจิกกับผู้ร่วมงานอาจจะประสานงานกันแล้วไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง หรือมีความรู้สึกว่าคนนี้ทำมากคนนั้นทำน้อยอะไรประมาณนี้แหละครับทำให้หงุดหงิดกันอยู่เหมือนกันในช่วงวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์การเงินจะดีปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเอง ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้แล้วก็พวกไมเกรนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ส่วนในเรื่องของความรักนั้นซินแสหมิงขออธิบายให้ฟังโดยรายละเอียดดังต่อไปนี้มันมีรายละเอียดทีเดียว จะบอกว่าความรักของชาวมีนเสียหายสักทีเดียวมันก็ไม่ใช่ แต่จะดี 100% เลยมันก็ไม่ใช่อีกเช่นกันมันมีดีๆกับไม่ดีปะปนแล้วก็ผสมกัน ผมแยกให้ฟังแบบนี้แล้วกันดาวคู่ครองเดินเป็นเกษตราธิบดีอันนี้ดี นะครับหมายความว่า <coughs> มีโอกาสที่จะมารักมาชอบมีคนมารักมาชอบกัน อาจจะเป็นคนเก่าๆที่เราเคยคุยอยู่หรือว่าเขาทำท่าจะชอบเราเราทำท่าจะชอบเขาแต่ยังไม่มี อะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสจะสานความสัมพันธ์ได้ นะครับแต่ว่าในความดีของดาวพุธที่เป็นเกษตราธิบดีนั้นมันก็ดันมีดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูมาอยู่ในเรือนคู่ครองด้วยเช่นกันคุณต้องเลือกการเจรจาการพูดคุยด้วยภาษาที่ดีครับไม่เว้นแม้แต่คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับความรักความอุดมสมบูรณ์ดีหมายความว่าถ้าเกิดคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วคู่ครองก็จะนำโชคมาให้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องปากเสียงเช่นกันอย่าพยายามไปเอาชนะกันด้วยเรื่องงี่เง่าปัญญาอ่อนที่ไม่ได้ เป็นเรื่องสลักสำคัญอะไรนะครับอยากจะให้ชาวมีนทราบไว้แบบนี้แต่เอาเป็นว่าความรักในสัปดาห์หน้าของชาวมีนก็ไม่ได้ขี้เหร่ซะทีเดียว ใครที่กำลังคุยกันอยู่โอกาสจะพัฒนาความสำคัญไปได้ก็มีสูงพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ก็มีสูงแต่ว่า ความรักอย่าไปเปิดเผยมาก คงจะได้เจออะไรที่ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าที่ควรนะขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล